ฮัลโหล สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาสุ่ม เมทัลไนท์นะครับผม เขากลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะ มาครับผม เมทัลไนท์ครับผม วันนี้ฮะ จัดไปครับผม ผมจะมาสุ่มเมทัลไนท์นะครับ สุ่มแบบชิวๆเลยนะครับผมนะ วันนี้เราจะไม่รีบนะฮะ นี่ไหน นี่เลย ได้กี่ชิ้นวะ เหมาให้หมดเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งเหมา สุ่มไปก่อนธรรมดา เพลงมันดังไหมเปล่าวะ ไม่ดัง โอเค ไหน สเต็ปมีเปล่า สเต็ปหนึ่งสองสามเปล่า เอ้ย มีสเต็ปอยู่ แต่ว่ามัน มันไม่ใช่สเต็ปหนึ่งสองสาม มันต้องแบบการันตี การันตีทั้งนั้นเลย เราจะมาสุ่มเท่าที่มีนะครับ จัดไปเลยดีกว่า เราจะมาสุ่มแบบธรรมดา จัดไป
Z 字の怪人情報見たか？
เราจะสุ่มแบบชิวๆนะครับผม เออ อาจจะได้เลยก็ได้นะฮะ โอ้ จังหวะนี้ ใครจะรู้ว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะฮะ สุ่มแบบชิวๆครับผม ไม่ต้องรีบฮะ ถ้ามันจะได้มันก็ได้นะฮะ จัดไปครับผม สุ่มทีละหนึ่งไปเลยนะฮะ
ヒーロータンクトップブラックホール。
มันจะมีโอกาสได้ไหมสุ่มทีละหนึ่ง ถ้าได้นี่เราจะใช้เมทัลไนท์นะ สุ่มทีละหนึ่งจะมีโอกาสออกป่ะ
暴れられるのも面倒だしな。
<laughs> สุ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเลย เราไม่ต้องรีบสุ่มทีละหนึ่งไป
俺の名は
มันจะมีโอกาสออกหรือเปล่า เดี๋ยวสุ่มธรรมดาเล่นก่อน
暴れられるのも面倒だしな。
อะไรวะเนี่ย จะไหนจงมา สุ่มธรรมดาครับ ชิวๆ ไม่ต้องรีบ
もう俺たち C 級の出る幕はない。ヒーロータンクトップタイガー参上。
สุ่มธรรมดาทีละหนึ่งกันมีโอกาสได้หรือเปล่า
つく。
อ่ารัวๆเลย ไม่เห็นจะแบบเออมีโอกาสสุ่มทีละหนึ่ง เอ ส อาร์ ไม่เห็นมีเลย
俺もやるぜ。
ออกแต่ อาร์ เว้ยเฮ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ออกว่ะเฮ้ย
ついに究極のステロイド上腕二頭筋。
ออกตัวที่เก้า เอส อาร์ ออกตัวที่เก้า แสดงว่ารอบนี้ต้อง เอส อาร์ สิ เออ แน่นอน เมทัลไนท์แน่นอน เมทัลไนท์จงมา โอ้โห อะไรวะเนี่ย
焼却。
ทำไมไม่เห็นได้เมทัลไนท์เลยวะ
俺は埼玉先生の弟子。
โอ้โห สิบครั้งผ่านไป ไม่ได้อะไรเลย อะไรกันเนี่ย สิบครั้งผ่านไปไม่ได้เมทัลไนท์เลย มีใครได้บ้างหรือยังวะ เปลี่ยนเป็นสายสองดิ สุ่มทีละหนึ่งไป
正義の自転車乗り、無面ライダース。
สุ่มไปทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ชิว
もう逃げ場はないぞ。
ๆ ออกแต่ อาร์ ป่ะวะ ออกแต่ อาร์ เว้ย มันต้องสิบรอบเลยเหรอ ทำไมต้องแค่สิบรอบอ่ะ ทำไมแบบเออทีละหนึ่งไม่ออกบ้างวะ
Z 字の怪人情報見たか？
มันล็อกป่ะวะ มันต้องล็อกแน่ๆเลยอะ มันล็อก มันสุ่มที่หนึ่งไม่มีโอกาสออกเลยเหรอ ทำไมต้องสุ่มเต็มสิบอ่ะ สุ่มที่หนึ่งไม่ออกบ้างเหรออื้อหือ
ヒーロータンクトップブラックホール。
โอ้ย อารัวๆ อารัวๆ เอส อาร์ อยู่ไหนหมดวะ
よし、我々は全力で応援だ。
อะไรวะ เอส อาร์ เอส อาร์ อยู่ไหนหมด เอส เอส อาร์ เอส อาร์
ふく。
อะไรอ่ะ R รัวๆเลย
Z 字の怪人情報見たか？
R รัวๆ เอส อาร์ ไม่มีเลย
タンクトップタイガー参上。
เอส เอส อาร์
ヒーロー
โอ้โห
タンクトップタイガー参上。
อะไรวะ เมทัลไนท์อยู่ไหนวะเนี่ย เอส เอส อาร์ หน่อย โอ้โหย
焼却。
มาอีกแล้วจีนอต
俺は埼玉先生の弟子。
โอ้ย เกลือล้วนๆเลย เฮ้ย เกลือล้วนๆเลย จังหวะนี้ เฮ้ย บอกเลยว่าอย่างเกลือ
ヒーロータンクトップブラックホールさ。よし、我々は全力で応援だ。よし、我々は全力で応援だ。俺の名はえ
อะไรวะ
正義の自転車乗り無面ライダー。よし、我々は全力で応援だ。おお、俺もやるぜ。
อะไรวะ
ふく。ヒーロータンクトップタイガー参上。
โอ้ย เกลือล้วนๆ เมทัลไนท์มันอยู่ไหนวะ อันสุดท้าย โอ้ย ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
俺はヒーローイナズマックスだ。
เอ้ย เจ๊งดิ รออะไรเรา โอ้ย ไม่ได้สักอย่าง เมทัลนงเมทัลไนท์ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันออกตรงนี้เหรอ ทำไมถึงมาออกตรงนี้ได้ไงวะ โอ้ ทำไมไม่ออกเมทัลไนท์ ออกทำไมตรงนี้วะ โอ้โห
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって。
โอ้โห ให้ตายเถอะ เมทัลไนท์ไม่ออกแต่ได้วัตซินแมน โอ้ เกลืออีกแล้ว ผมเกลืออีกแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้อะไรสักอย่างเกลืออย่างเดียว อันนี้มันกี่ชิ้นวะสาม ซื้อนี่ ปิดท้ายเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้แล้ววะ นี่อีกห้านี่อีกห้าไป อุ้ยไม่พอเลยเนี่ยโอ้ลืมไปเพชรเราเหลือน้อยลง เอ้ย ลืมไปเพชรเราหมดใส่ต้องได้ซื้ออีกรอบ ที่ไหนวะ ไม่พอวะ โอ้โหสามร้อยโอ้โห ไม่พอซื้อแล้วผมผมไม่พอแล้วงบงบผมหมดแล้ว เฮ้ย ต้องได้ข้ามอีกแล้วสินะกิจกรรมนี้ หมดตัวครับไม่มีแล้ว ใบสุดท้าย ไม่ได้สุ่มแล้วครับ <laughs> ผมหมดตัวแล้วฮะ หมดตัวแล้วครับขอจบเท่านี้เนาะ <laughs> ไม่ได้อีกแล้วเจ๊งทุกรอบ เอ เอส อาร์ ไม่เคยออก สุ่มที่หนึ่งก็ไม่ได้สุ่มที่สิบก็ไม่ได้ <sighs> ไปเถอะ